สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา 2565 วันนี้เวลา 15:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารสุรพัฒน์ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คน พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน3คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น 1,014 คน ประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรสำนักวิชาเทคโนโลยีสังคมสำนักวิชาแพทยศาสตร์สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์และสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัลและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือนซึ่งเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัย ในการนี้ได้พระราชทานเข็มทองคำจำนวน 17 คนแก่ผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมของสาขาวิชาต่างๆรวมทั้งผู้ได้รับรางวัลสีปีบทองซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่นเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวน1คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่บัณฑิตความตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายได้อุตสาหะเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมปรารถนาที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานเพื่อสร้างความสำเร็จและความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองแก่สังคมและประเทศชาติ การจะทำให้ได้ดังที่กล่าวแต่ละคนจะต้องปฏิบัติกิจการงานโดยอาศัยความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำทั้งความรู้ในสาขาวิชาเฉพาะที่บัณฑิตเล่าเรียนมาซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการปฏิบัติงานและความรู้ในสาขาวิชาอื่นๆรวมทั้งความรู้รอบตัวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกื้อหนุนให้บุคคลมีความคิดที่กว้างขวางและทันสมัยสามารถพัฒนางานให้เจริญก้าวหน้าเท่าทันกับวิทยาการและความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอพร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการและข่าวสารข้อมูลต่างๆและพิจารณาเลือกสรรข้อมูลที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการปฏิบัติงาน ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะปฏิบัติงานในหน้าที่ได้สำเร็จผลและสามารถร่วมมือกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมและประเทศชาติอันจะส่งผลให้บ้านเมืองมีความผาสุกร่มเย็นและมั่นคงยั่งยืนตลอดไป